นี่มาเจอกับแม็กกับไทยอีกแล้ววันนี้เราจะเอามดแดงปะทะตั๊กแตน
แชมป์ของเราอะ
ใคร ใครจะชนะกันไปดูกันเลย
ครับ นี่ก็ นี่นี่ก็ กดกันไปกันนะ ก็เลยจะไปมา
ดูเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยมีอะไรเข้ากันเลยนะเนี่ย อือหือ โอ้ ดูเหมือนว่านั่นมันจะกระดูกแขนแล้ว มันฟักยูใส่มาแล้ว
เอาเอากัดกันยัก
กัดกัดกัดหุยมันดูดูไม่เห็นเลย นี่ มันอยู่ใต้ท้องนะเอานั่นไงตายลงแล้ว เอาเอาไว้ดูสับเดือเออ นี่นี่นี่ให้เพื่อนดูหน่อยให้เขาเขาดูหน่อย นี่นั่นไม่ ดูนี่นี่มดดูเหมือนว่ามันจะกระดึบกระดึบไปไม่ค่อยได้แล้ว ไม่
แต่ลูกมันยังไม่รู้ว่าอย่าได้หรอก
ก็ไม่รู้เหมือนสงสัยว่า เฮ้ยมันตายแล้ว ดูเหมือนว่า ตั๊กแตนคือผู้ชนะ
วันนี้เราอาจจะไปอ่ะ
ตั๊กแตนดูเหมือนว่ามันจะหักบาดเจ็บแล้วนะ มันเดินไม่ค่อยรอดเลยตั๊กแตน
มันให้แม่มันไปรับ
พานไปรับไป ให้มันกินน้ำสักนิดหนึ่งก่อน
เอามา
นี่พอพอพอไอ้ลูกปลาลองเสร็จได้ให้มันกินน้ำสักนิดหนึ่ง อ่ะ
หยุดหยุดหยุด
ปึ๊บ
ต่อไปกู
อ่ะ เอาไปเลยทุกคนไอ้มะเร็งน้อยดูดเข้าไป โอเค
ตอนนี้
ทีนี้ก็พามันมานอนได้แล้ว แล้วก็กินซีเรียลของโปรดด้วย กินซีเรียลของโปรดด้วย ดูเหมือนว่ามันยังยังไม่หิวนะเนี่ย ไปไปไปให้มันนอน นอนเลย นอนเลยดิมานอนเลย
นี่เลยอะหลับเลย
สำหรับสำหรับวันนี้มันก็จบยังไงได้ ประกาศได้ผู้ชนะยังไงได้เลย วันนี้ขอลาก่อนกดช่วยกระทืบไลค์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
แต่กูต้อง